สำหรับคอกาแฟที่ไปที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ ชื่อ 122 ครับ ร้านจะอยู่ที่ชั้น M เลยครับเดินเข้าจากทางตัวลานจอดรถครับ เดินเข้ามาแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายผ่านบันไดเลื่อนนิดเดียวก็จะเห็นเลยครับ ก็ร้านก็จะตั้งอยู่เห็นชัดครับ อยู่ตรงหัวมุมเลย แล้วก็มีเนี่ยครับเมล็ดกาแฟที่เขา blend ให้มากมายหลากหลายเลยทีเดียวแต่ว่าที่ผมชอบร้านนี้ก็คือว่ามันเป็นร้านกาแฟในราคาที่ไม่แพงนักที่มีไม่กี่ร้านนะครับที่มีคั่วอ่อนให้ผมเลือกแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบคั่วอ่อนด้วยคือชอบรสชาติแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สั่งเป็นอเมริกาโน่เย็นราคา 55 บาท โอ้โห ผมบอกเลยว่าถูกใจมากๆนะครับ แล้วราคานี่ถือว่าดีจริงๆ อันนี้ก็มีขนมด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกเมล็ดต่างๆ แต่ว่า ใครก็แล้วแต่คนจะเลือกครับ ส่วนใครจะว่ายังไงไม่รู้แหละ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าถูกปากนะครับ แล้วก็เวลาสั่งเสร็จปั๊บก็จะมีตัวเหมือนตัวยิงสัญญาณให้ครับ ถ้าเกิด ได้คิวแล้วมันก็จะดังตืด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 อย่างเงี้ยครับ เสร็จปั๊บเราก็กดปึ้งเพื่อจะปิดเสียงแล้วเราก็เดินมารับกาแฟได้เลยนะครับ ก็เนี่ยครับราคา 55 บาทคั่วอ่อนแล้วก็หอมๆแล้วก็เปรี้ยวแบบถูกใจครับ ยังไงใครไปที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ผมแนะนำให้ลองไปที่ร้านนี้ดูครับ ราคาถูกแล้วก็อร่อยเลยชอบไม่ชอบยังไงมาคุยกันครับที่ 122 ครับ